เมื่อช่วงเวลา 13:30 น.ของวันนี้เกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้างกลางทะเล มองเห็นได้จากบริเวณท่าเรือแหลมบารีไฮและอีกหลายมุมในพื้นที่ของพัทยา นักถ่ายภาพสมัครเล่นบันทึกภาพไว้ได้ สร้างความตื่นตาให้กับผู้ได้ชม หรือคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยา ต่างบันทึกภาพเพื่อเก็บไว้ คลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ แสดงให้เห็นขณะที่พายุงวงช้างก่อตัวขึ้นเหนือท้องฟ้า หมุนดูดเอาน้ำทะเลขึ้นไปในอากาศเป็นเกลียวสูงก่อนที่จะสลายทำให้เกิดฝนตกลงมา พายุงวงช้างหรือนาคเล่นน้ำมักเกิดบริเวณบนผิวน้ำ แต่ถ้าเกิดบนบกเรียกลมบ้าหมู ปรากฏการณ์พายุงวงช้างมีชื่อที่ถูกต้องคือพายุนาคเล่นน้ำหรือพวยน้ำ หมายถึงปรากฏการณ์ที่มีลักษณะคล้ายกับท่อน้ำขนาดใหญ่เชื่อมต่อระหว่างผืนฟ้าและพื้นน้ำ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากลมพัดวนบิดเป็นเกลียว เห็นได้จากเมฆที่มีลักษณะเป็นลำหรือกรวยน้ำกลับยืดลงมาจากฐานของเมฆคิวมูโลนิมบัสหรือเมฆฝนฟ้าคะนอง และเห็นได้จากพวยน้ำที่พุ่งขึ้นมาเป็นพุ่ม ประกอบด้วยหยดน้ำพุ่งเป็นฝอยขึ้นจากพื้นผิวทะเล และมีลมแรงพัดเข้าหาบริเวณศูนย์กลางของพวยน้ำ ยอดของพวยน้ำอาจจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แตกต่างกันไปจากฐานทำให้แกนเอียงหรือบิดแล้วหลุดออกมาจากกันและสลายตัวไป ซึ่งการเกิดนั้นคล้ายกับพายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นเหนือพื้นน้ำแต่มีความรุนแรงน้อยกว่า มักเกิดขึ้นบ่อยๆบนพื้นน้ำในเขตร้อน ช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์กินเวลาไม่นานนัก ในบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นระยะเวลานานถึงครึ่งชั่วโมง